ตอนนี้คุณอ๊อฟเห็นผู้ชายคนหนึ่งอยู่กับคุณพ่อนะ
ส่วนมากแกจะอยู่แถวๆเนี้ย
อ้าวคุณพ่อรู้ได้ยังไง
ก็คุยกันบ่อย
คุยกันบ่อย คุณเห็นอะไร
ผู้ชาย
ผู้ชาย ตรงนี้นะบริเวณนี้เหรอตรงไหนครับ
ใช่ นี่เลยค่ะยืนต่อตรงหน้าหนูนี่เลย
นี่ยืนปะทะเลยเหรอ
ใช่
แล้วที่สื่อสารอยู่เป็นใครครับ
เคยขอให้กูช่วยไว้แล้วมันก็มาทิ้งกู
อุ้ยน่ากลัวจังวะ คุณถามที่เขาเป็นใคร
เขาตอบว่าไม่ใช่เรื่องของมึง วิ่งหาทำไมตำหนักนู้นตำหนักนี้ ทำอะไร
ก็คิดว่าทำแล้วมันจะได้ผล
แล้วมันดีไหม
ไม่ดีเลยเจ้าค่ะ
ผู้หญิงแก่ที่หนูบอกพี่เจ ที่บอกผู้หญิงแก่มาก่ๆอ่ะ
ใช พวกเติ้ลลืมกู
อ่านั่นละมาแล้วเออ
ก็ทุกคนก็บอกแล้วไม่เชื่อค่ะ
ไม่คือเขาพยายามแบบไม่ไม่
เอาละ
สองจิตสองใจอะแล้วเรารุ่นนี้แล้วเราจะต้องไม่ต้องรับวะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืมอืมอืมเข้าใจแม่เข้าใจเลย
ไม่ใช่ว่าไม่เชื่อ